ค่ะแพท ค่ะเหตุผลที่แฟนคลับทำเพราะว่าอยากทำตามเจตนารมณ์ที่แพทเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากแปรเปลี่ยน ของที่ส่งมาให้แพทให้เป็นความช่วยเหลือคนมากกว่า
ใช่ ครับ ดีใจแล้วมีความสุขมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกตอนแรกอะว่า ซื้อข้าวของอะไรมาอย่างเงี้ยมันบางทีมันเกินความจำเป็นอย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยคือมันเกินความจำเป็นไปแล้วอะ คือทุกวันนี้เสื้อผ้าที่แฟนคลับส่งมาให้อะ ก็คือแบบ ใส่ตัวละครั้งอะ นึกออกไหมมันน่าเสียดายเรื่องทรัพยากรแล้วคิดดูว่า เสื้อผ้าแต่ละชิ้นกว่าจะผลิตออกมาใช้ทรัพยากรตั้งเท่าไหร่อ่ะมันทำให้เหมือนกับ สิ้นเปลืองมากอ่ะหลายๆอย่าง แล้วผมคิดว่าการที่จะนำเงินรายได้ แปรเปลี่ยนจากข้าวของเหล่านี้ที่เป็นวัตถุเหล่านี้ ไปช่วยเหลือคนที่เขาแบบต้องการความช่วยเหลือนะผมว่ามีประโยชน์มากแล้วก็ได้บุญ อย่างมาก เหมือนกับเราจะได้บุญไปร่วมกันนั่นแหละนะแล้วก็ คือว่าคุณค่าของเงินอ่ะ ผมว่ามันใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าที่จะมาซื้อเสื้อตัวหนึ่งแล้วให้ผมใส่แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันมีประโยชน์มากแล้วก็ แฟนคลับแต่ละกลุ่มก็ต้องอยากจะขอขอบคุณมากทุกกลุ่มเลยนะ ที่ว่าช่วยกันทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผมว่ามันจะทำให้เหมือนกับสังคมเรามันน่าอยู่ ขึ้นด้วยอ่ะแล้วก็ทุกๆคนก็จะทำแบบได้ความรู้สึกที่ดีกลับไปจิตใจก็เบิกบานด้วยมีความสุข แล้วก็ได้บุญกันทั่วหน้า คนรับก็ได้ประโยชน์มีความสุขกัน ทั่วไปไงผมว่ามันดีอ่ะมีประโยชน์อยากจะให้เกิดขึ้นบ่อยๆครับ
แสดงว่าเราก็ปลื้มใจพอเราได้รู้ว่าแบบทุกคน
ปลื้มใจมาก เพราะบางทีเราไม่ได้มีเวลาจากงานจากสถานการณ์ชีวิตอะไรต่างๆเราไม่ได้มีเวลาที่จะไปทำอะไรแบบนี้บ่อยๆเท่าไหร่ ทำได้ตามโอกาสแต่เมื่อมีกลุ่มแฟนคลับที่น่ารักอย่างเงี้ยช่วยกัน ทำสานต่อเจตนารมณ์ของเราให้มัน ทั่วถึงแล้วก็แผ่ขยายไปในวงกว้าง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
อืม
อยากจะให้ทำต่อไป
อืม
แล้วก็อย่าง เหรียญโปรยทานก็เหมือนกันที่พับไว้วันที่ผมบวช คือตอนนี้เยอะมาก ก็อยากจะให้แปรเปลี่ยนเงินเหล่านั้นไปช่วยคนยากไร้สัตว์หรืออะไรก็ได้ ที่ทุกคนทำอยู่แล้วเนี่ยเอาแปรเปลี่ยนไปมันเนื้อ เพราะว่าตอนนี้มีประมาณ 4-5 กระสอบแล้วเหรียญไม่น่าจะโปรยหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พิธีการต่างๆผมว่ามันก็ เหล่านี้มันไม่ใช่สิ่ง ประเด็นหลักอะใช่ไหม น่าจะเป็นเรื่องของ พิธีกรรมทางพุทธศาสนามากกว่าที่เราจะเน้นไปทางนั้นก็อยากจะให้แปรเปลี่ยนเงินเหล่านั้นค่าใช้จ่ายเหล่านั้น ไปช่วยคนช่วยสัตว์หรือช่วย อะไรก็ได้อะที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ครับ เพียงพอแล้วแล้วก็เกินพอแล้วบางส่วนก็ต้องยอมรับว่าก็ได้นำไปบริจาคบ้าง นะครับตามที่เห็นสมควรนะครับก็ ผมว่าก็แปรเปลี่ยนไปแล้วกันนะจากที่จะซื้อมาแล้วก็แต่ละคนก็ไปจัดการในเรื่องที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากดีกว่าครับ
เพื่อนๆในวงมีการพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะเรื่องที่แฟนคลับมาแบบช่วยกันทำ
เขายินดีอยู่แล้ว
ช่วยเหลือคนอื่นในนามวง Power Pat เนี้ยค่ะ
ครับเพื่อนในวงเขาค่อนข้างที่จะ ยินดีด้วยอยู่แล้วกับกิจกรรมดีๆเพราะมันเป็นเรื่องดีๆใครก็ต้องยินดีแล้วก็สมาชิกวง Power Pat ทุกคนต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าทุกคนมีจิตใจที่ดีนะครับทุกๆคนเลยแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ ผมเคย เกริ่นเกี่ยวกับเรื่องการเข้าไปทำกิจกรรมในเรือนจำแล้วก็การบริจาคเครื่องดนตรีแล้วก็สื่อความรู้ด้านดนตรีต่างๆ ทุกคนก็คือตอบรับแล้วก็อยากจะนำมาร่วมด้วย เปรมเขาก็มีเบสอะไรเก่าๆของเขาอย่างอาจารย์ฟ้าแน่นอนพวกตำราเรียนกีตาร์ทฤษฎีดนตรีต่างๆเนี่ยเขามีเยอะมากเขาก็อยากจะนำไปร่วมบริจาคให้กับพี่น้องผู้ต้องขังข้างในด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนฮะถ้า สถานการณ์โควิดหมดไปเรือนจำเปิดแน่นอนน่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆตามมา อาจจะเป็นการร่วมมือกันของฝ่ายไหนก็แล้วแต่กับทาง Power Pat นะครับซึ่งมันก็น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วเพื่อนๆในวงก็ยินดีที่จะไปทำกิจกรรมดีๆให้กับเพื่อนพี่น้องผู้ต้องขังอันนี้ก็คือสามารถ บอกแล้วก็แสดงถึงจิตใจที่ เป็นกุศลของเพื่อนๆสมาชิกในวงทุกคนเขาก็น่ารักกันมากทุกคนครับ ทุกเรื่องเลยที่มันเป็นเรื่องที่ดีที่ผมเอาเพื่อนเอาหมด คือพูดง่ายๆเลยแค่นี้เองครับ ใช่ทำร่วมกันไปหรอกคือถ้ามีโอกาสเราก็จะแบบตอบแทนให้กับสังคมอะไรเงี้ยเท่าที่ความรู้ความสามารถเรามีในด้านที่เราถนัดประมาณนี้ มีความสุขอยู่แล้วล่ะอิ่มเอมใจแล้วก็รู้สึกยินดีด้วยกับทุกคน ที่มารวมกลุ่มกันทำเรื่องดีๆร่วมกัน มันดีกว่า ไปรวมกันทำเรื่องอื่นๆอะ ที่มันแย่ๆใช่ไหมทำเรื่องดีผมว่ามันทำให้ สังคมมันดูน่าอยู่ขึ้นอะแล้วก็ยิ่งก็ทำกันหลายๆกลุ่มช่วยกัน ร่วมมือร่วมใจกันทำในด้านที่ตัวเองแบบสนใจ ในด้านที่ตัวเองคิดว่าเอ้ย ในหน่วยงานหรือในสถานที่นั้นๆเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะครับผมว่ามันจะยิ่งทำให้ ความช่วยเหลือต่างๆมันแพร่กระจายไปในวงกว้างมากขึ้นครับ